สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกๆคนนะครับ วันนี้มาพบกันอีกในโควิดรอบสองนะครับเราอยู่ บ้านกันแล้วตอนนี้ ในวิชาศิลปะของมาสเตอร์นี่ ตอนนี้เราจะไม่เน้น ยังไม่เรื่องปฏิบัตินะครับให้เธอมาเรียนรู้เรื่องทฤษฎีก่อน วันนี้มาในเรื่องของประเภทงานศิลปะ งานศิลปะมันมีอยู่สองประเภทนะครับมาสเตอร์เกริ่นไว้ก่อน วิจิตรศิลป์แล้วก็ยุคศิลป์ นะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันทำความเข้าใจในคลิป จะง่ายมากกว่านี้นะครับเพื่อไม่เสียเวลา ไปกันเลยครับ
การจะเรียนศิลปะนะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าศิลปะคืออะไร มีความหมายยังไงแล้ว การที่เราจะทำความเข้าใจหรือสร้างสรรค์ผลงานให้สมบูรณ์เนี่ย ก็จะเป็นไปได้ยากนะครับ แต่ว่าการจะจำกัดให้แน่นอนว่าศิลปะคืออะไรนั้นก็ เป็นเรื่องที่ยากนะครับ จนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่า ศิลปินแต่ละยุค นะครับ แต่ละสมัยก็สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ทฤษฎีศิลปะสมัยหนึ่งก็อาจจะขัดแย้งกับอีกสมัยหนึ่งอย่างตรงกันข้ามนะครับ ทฤษฎีเนี่ย มันเกิดขึ้นหลังจากที่ศิลปินสร้างสรรค์ผลงานไปแล้วทั้งสิ้น ศิลปะเนี่ยถ้าถามคนทั่วไปเขาก็จะนึกถึงการวาดรูป การ วาดเส้น นะครับ การทาสี การปั้น การแกะสลักอะไรพวกนี้นะครับ หรือเปล่า แล้วก็ถ้าเราไปถามคนที่เขามีความรู้บ้างนะครับ เขาอาจจะตอบว่า งานศิลปะก็คืองานจิตรกรรม งานประติมากรรม หรือว่างานสถาปัตยกรรมอย่างนี้นะครับ ในสมัยโบราณเนี่ย นักปราชญ์ ให้ความหมายของศิลปะว่า ศิลปะคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น มิได้เกิดจาก ธรรมชาติ นะครับ ดังนั้น พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ที่เป็นพระอาทิตย์จริงๆนะครับ ที่เราไปดูเราไปเที่ยวนะครับ พระอาทิตย์กำลังตก เป็นภาพที่สวยงามนะครับ หรือว่า รังนก ที่เราไปเจอในป่านะครับ หรือแม้กระทั่งช้างวาดรูป ที่เราไปเที่ยวไปเจอนะครับ หรือว่าอื่นๆนะครับ บางอย่างอาจจะมี คุณค่าและความงาม แต่สิ่งเหล่านั้นก็ไม่ใช่ศิลปะนะครับ เพราะว่า เป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ นะครับ เราไม่สามารถที่จะไปห้ามพระอาทิตย์ตกได้ นะครับ การทำรัง ของนกก็เป็นไปตามวัฏจักรของธรรมชาตินะครับ หรือว่าช้างที่วาดรูปได้ก็ ไม่ได้เกิดจากสัญชาตญาณนะครับ เป็นการที่ช้างเนี่ยอาจจะถูกบังคับ อาจจะถูกฝึกฝนมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เหล่านี้ก็ไม่นับว่าเป็นศิลปะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรูปถ่าย นะครับ รูปถ่ายจากกล้อง รูปถ่ายวิวทิวทัศน์ หรือรูปถ่ายคนอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าจะเป็น หินแกะสลักนะครับ ตามถ้ำตามผนังหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ หรือว่า จะเป็นภาพเขียนนะครับ อะไรก็ตามนะครับ ที่หลักที่กล่าวมาแล้ว แม้จะสวยหรือไม่สวยก็ตามนะครับ มีรูปร่างที่น่าเกลียดเพียงไรนะครับ ก็นับเป็นศิลปะทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ศิลปะเนี่ยแบ่งตามจุดมุ่งหมายของการสร้างได้สองประเภท ก็คือวิจิตรศิลป์นะครับ วิจิตรศิลป์ก็คือศิลปะที่สร้างขึ้นเพื่อ ความสวยงามนะครับ เป็นการชื่นชมคุณค่าของศิลปะ นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือประยุกต์ศิลป์ คือศิลปะที่สร้างขึ้นเพื่อประโยชน์อย่างอื่นนอกเหนือจากคุณค่าทางความงาม นะครับ บางที่อาจจะบอกว่าสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์ใช้สอยก็แล้วแต่ ศิลปะสามารถแบ่งตามลักษณะของการแสดงออกได้ห้าสาขานะครับ อันนี้อาจจะคุ้นหูเรานะครับ ก็คืออันที่หนึ่งคือจิตรกรรม ก็คือการแสดงออกของสี ประติมากรรมเป็นการแสดงออกของปริมาตร สถาปัตยกรรมเป็นการแสดงออกทางโครงสร้าง และปริมาตร วรรณกรรมเป็นการแสดงออกทางภาษา ดนตรีและนาฏกรรม เป็นการแสดงออกทางเสียงและการเคลื่อนไหวทางร่างกาย นอกจากนั้นแล้วนะครับยังแบ่งตามลักษณะของการสัมผัสได้สามสาขานะครับ ก็คืออันที่หนึ่งคือทัศนศิลป์ ก็คือการสัมผัสทางตานะครับ เช่นพวกงานจิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม อันที่สองก็คือโสตศิลป์นะครับ เป็นการสัมผัสทางหู ได้แก่พวกดนตรีนะครับ แล้วก็ โสตทัศนศิลป์นะครับ เป็นการรับสัมผัสทั้งทางตาและทางหูนะครับ ได้แก่พวกนาฏศิลป์นะครับ แล้วก็การแสดงภาพยนตร์อะไรพวกนี้นะครับ ความหมายของศิลปะเนี่ยยังมีพวกนักประพันธ์นะครับ แล้วก็นักปรัชญาต่างๆเนี่ย ให้คำจำกัดความไว้มากมายนะครับ เพลโตเนี่ยบอกว่าศิลปะคือการเลียนแบบ เลียนแบบอะไรก็เลียนแบบธรรมชาติครับ การ ทำซ้ำนะครับในรูปแบบของสิ่งที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็คือเราไปลอกเลียนแบบธรรมชาตินะครับ ไปทำให้เหมือนกับธรรมชาติ อริสโตเติลเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของเพลโตนะครับ บอกว่าศิลปะคือตัวแทนของชีวิต คือ ศิลปะเนี่ยไม่ได้เลียนแบบธรรมชาติตรงๆนะครับ แต่ว่าใช้ธรรมชาติเป็นตัวแทนในการแสดงออก ถึงความจริงนะครับ ก็มีนักปราชญ์อีกหลายท่านนะครับ บอกว่า ศิลปะคือการแสดงออกเป็นการค้านทฤษฎีที่ว่าศิลปะคือการเลียนแบบธรรมชาตินะครับ เพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอกนะครับ แต่ศิลปะจริงๆแล้วเนี่ยต้องแสดงออกถึงสิ่งที่อยู่ภายในนะครับ ก็คือพวก อารมณ์และก็ความรู้สึกนะครับ เฮอร์เบิร์ต รีดบอกว่าศิลปะไม่ได้เลียนแบบธรรมชาตินะครับ เมื่อศิลปินเขียนภาพทิวทัศน์เนี่ย เขาไม่ได้แสดงออกถึงถึงลักษณะของภาพทิวทัศน์นะครับ แต่ว่าเขาอยากจะบอก ถึงบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับทิวทัศน์ต่างหาก นะครับ ซึ่งก็หมายถึงพวกอารมณ์ หรือการสัมผัสอะไรพวกนี้นะครับ ที่แฝงอยู่ในธรรมชาตินะครับ ออสการ์ไวลด์เนี่ยบอกว่าธรรมชาติเนี่ยเลียนแบบศิลปะ นะครับ เช่นว่าการที่เราจะจัดสวนเนี่ย จากต้นไม้เนี่ยให้สวยงามเนี่ย เราก็ต้องศึกษาจากศิลปะนะครับ ศึกษาจากภาพถ่าย ศึกษาจาก ทักษะการจัดวางนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าเราชมผู้หญิงคนหนึ่งว่าสวยงามเนี่ย ผู้หญิงคนนี้สวยงามราวกับภาพวาดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ โรเจอร์ฟรายบอกว่าศิลปะคือรูปทรง หมายถึงโครงสร้างที่มีระเบียบนะครับ มีความหมายแล้วก็ ประกอบขึ้นด้วยทัศนธาตุนะครับ ซิกมุนด์ฟรอยด์เนี่ยบอกว่า ศิลปะคือความปรารถนาครับ ศิลปินเนี่ยชอบ ที่จะเพ้อฝัน นะครับ อยากทำอะไรแปลกๆใหม่ๆตลอดเวลา แล้วก็บางคนเนี่ยก็ไม่ได้ฝันเปล่าๆนะครับ เขาพยายามสร้างสรรค์ สิ่งที่เขาฝันเพื่อให้คนอื่นได้ ได้เสพนะครับ หรือได้เห็นความฝันอันนั้นด้วยนะครับ จอห์นดิวอี้บอกว่าศิลปะคือประสบการณ์ครับ การมีชีวิตสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมเนี่ย สิ่งแวดล้อมก็จะทำให้เรามีความคิดและอารมณ์ นะครับ ซึ่ง เป็นประสบการณ์ ประสบการณ์เนี่ยก็มีทั้งแบบที่ธรรมดาครับ ไม่ได้น่าจดจำอะไรนะครับ แล้วก็มี ประสบการณ์ที่พิเศษ นะครับ น่าจดจำ เป็นประสบการณ์แท้ที่มีระเบียบ มีเอกภาพ เหมือนกับเอกภาพในทางศิลปะเลยนะครับ เบเนเดตโต โคเช และก็อีกหลายท่านนะครับ บอกว่าศิลปะคือการเห็นแจ้งครับ การเห็นแจ้งคืออะไร การเห็นแจ้งก็คือการรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน นะครับ บางทีก็ไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลนะครับ การเห็นแจ้งเนี่ยเป็นความรู้สึก ตรงข้ามกับความคิด นะครับ มีลักษณะใกล้เคียงกับสัญชาตญาณมากกว่านะครับ การเห็นแจ้งก็คือการเห็นความจริง นะครับ จาก ทัศนะของนักปราชญ์ทั้งหลายที่กล่าวมานะครับ ศิลปะก็มีลักษณะเหมือนกันก็คือ การแสดงออกนะครับไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึก ความคิดประสบการณ์ ความงามการเห็นแจ้ง สัญลักษณ์ ความเป็นเรื่องเป็นราวนะครับเป็นเหตุการณ์ ทั้งหมดนี้นะครับ คนจะเห็นได้เนี่ย หรือเราจะสื่อให้ใครเห็นได้เนี่ยก็ต้อง แสดงออกนะครับผ่านรูปทรง นะครับที่ศิลปินเลือกเอามาสร้างสรรค์นะครับ เราจึงสรุปได้ว่า ศิลปะคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น นะครับเพื่อแสดงออกซึ่งอารมณ์ความรู้สึกความคิดหรือความงามครับ
สวัสดีจ้า หนู Black Fat มาแล้วเจ้าค่ะ ทุกคนอาจรู้หรือไม่รู้ว่า ในโลกแห่งศิลปะ มีผู้สร้างสรรค์ผลงานเยอะแยะมากมายหลายรูปแบบ การแสดงออกอย่างกว้างขวางไม่มีขอบเขตจำกัดเลยก็ว่าได้ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ผลงานศิลปะเกิดขึ้นทุกวัน ทุกชั่วโมง ทุกนาทีไม่มีหยุด ขอขอบคุณท่านผู้รู้ทั้งหลายในอดีตจนถึงปัจจุบัน ได้จัดระเบียบผลงานศิลปะเอาไว้ให้ เพื่อให้เข้าใจตรงกันระหว่างศิลปินผู้สร้างงานศิลปะ และผู้ชมศิลปะ ปัจจุบันเขาแบ่งงานศิลปะออกเป็นสองประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งคือ วิจิตรศิลป์ ประเภทที่สองคือ ประยุกต์ศิลป์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไปใน Black Fat One Minute ทาง Black Fat ที วี นะเจ้าคะ สวัสดีจ้า หนูคือ Black Fat เจ้าค่ะ เรามาพูดในหัวข้อเรื่อง งานศิลปะประเภทวิจิตรศิลป์กันต่อเลยนะเจ้าคะ ทบทวนกันสั้นๆว่า งานวิจิตรศิลป์เป็นศิลปะที่เน้นเรื่องความงดงามและความพึงพอใจเป็นหลัก อยากให้ทุกคนรู้ไว้ก่อนเลย งานประเภทนี้มีหลายสาขามาก จากเมื่อก่อนมีเพียงสี่สาขาหรือห้าสาขา ปัจจุบันวันนี้มีถึงเก้าสาขา อุมแม่เจ้า ท่านผู้รู้ได้บอกว่า ท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าจะแบ่งงานวิจิตรศิลป์ออกเป็นเก้าแขนงเลยนะ ฟังอย่างเดียวอย่าเถียง เก้าสาขาที่ว่าคือ หนึ่งจิตรกรรม สองประติมากรรม สามสถาปัตยกรรม สี่ภาพพิมพ์ ห้าสื่อผสม หกภาพถ่าย เจ็ดวรรณกรรม แปดดุริยางค์ศิลป์หรือดนตรี และเก้านาฏศิลป์ โอ้ย เมื่อยปาก รู้แล้วเป็นไง อึ้งไปเลยไหมล่ะ งานนี้บอกเลยว่า ยาว สวัสดีจ้า หนูคือ Black Fat มาแล้วเจ้าค่ะ เรามาพูดในหัวข้อเรื่องงานศิลปะประเภทวิจิตรศิลป์กันต่อไปเลยนะเจ้าค่ะ อย่างที่บอกว่าปัจจุบันวันนี้งานวิจิตรศิลป์มีถึง เก้า สาขา แต่ก็นั่นแหละ จะคาดหวังให้สุดทางอยู่เพียง เก้า สาขาไปตลอดกาลคงเป็นไปไม่ได้ เพราะมองเห็นศิลปินในปัจจุบันแสดงออกในการสร้างสรรค์ผลงานทางศิลปะแปลกๆใหม่ๆ มากมายเหลือเกิน ตัวอย่างเช่น การสร้างภาพยนตร์เอ่ยศิลปะคอมพิวเตอร์เอ่ยก็รอคิวอยู่ว่าจะเข้าไปร่วมอยู่กับสาขาไหนยังไง หรือแยกออกมาเลย คงรอให้ท่านผู้รู้ทั้งหลายตกลงให้เรียบร้อยกันซะก่อน ที่เล่าเรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจพัฒนาการแห่งโลกศิลปะ ที่ไม่มีวันหยุดนิ่ง รู้ไว้เป็นเบื้องต้นแค่นี้ก่อน รอติดตามความเปลี่ยนแปลงของวิชาการศิลปะที่ช่อง Black Fat ที วี ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะจ๊ะคะบาย
ของงานทัศนศิลป์นะครับ ซึ่งจะมีอยู่สองประเภทนะครับหนึ่งก็คือวิจิตรศิลป์นะครับ และสองก็คือศิลปะประยุกต์นะครับ วิจิตรศิลป์เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ
ประกอบด้วย จิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม วรรณกรรม ดนตรี และนาฏศิลป์
ศิลปะประยุกต์นะครับ หรือว่า Applied Arts นะครับ หมายถึงงานทัศนศิลป์นะครับ ที่สร้างสรรค์ขึ้นโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อนะครับแสดงความงามร่วมกับประโยชน์ใช้สอยนะครับ นักเรียนหลักการจำง่ายๆนะครับ ประยุกต์เราจะนึกถึงคำว่าประยุกต์ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นงานทัศนศิลป์ที่นอกจากจะมีความงามแล้ว จะต้องมีเรื่องของประโยชน์ใช้สอยได้ด้วยนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับ ประเภทของศิลปะประยุกต์นะครับ มีอะไรบ้าง ประเภทที่หนึ่งนะครับ มัณฑนศิลป์นะครับ ประเภทที่สอง อุตสาหกรรมศิลป์นะครับ ประเภทที่สาม พาณิชยศิลป์ ประเภทที่สี่ หัตถศิลป์นะครับ มัณฑนศิลป์ มัณฑนศิลป์เนี่ยหมายถึงนะครับ งานทัศนศิลป์ที่นะครับเกี่ยวข้องกับการตกแต่งภายใน แล้วก็ภายนอกอาคารนะครับ ให้เกิดความสวยงาม คำว่าตกแต่งภายนอกและภายในอาคารเนี่ยนะครับ ก็คือลักษณะของการจัดสรรวัสดุต่างๆนะครับ ที่จะมาตกแต่งให้ภายในห้องภายในอาคารนะครับ มีความสวยงาม หรือการตกแต่งภายนอกทำให้ภูมิทัศน์นั้นดูมีความสวยงามและน่าสนใจนะครับ ผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานลักษณะนี้เราจะเรียกเขาว่ามัณฑนากร ซึ่งการตกแต่งภายในสังเกตจากภาพนะครับ ก็คือลักษณะของการเลือกใช้วัสดุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้นะครับ ของประดับตกแต่ง เพื่อที่จะทำให้นะครับภายในห้องนั้นมีความสวยงาม มีความน่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้ตู้ การใช้ผ้าม่าน การเลือกสีของพื้นนะครับหรือรวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ต่างๆนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการตกแต่งห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องครัวหรือห้องของโรงแรมต่างๆนะครับนี่คือลักษณะของการตกแต่งภายในแต่งด้วยต้นไม้นะครับการใช้น้ำพุนะครับหรือการใช้เรื่องของหินปูทางเดินหรือการประดับด้วยโคมไฟหรือตุ๊กตาประดับต่างๆนะครับเพื่อทำให้สภาพภูมิทัศน์หรือสิ่งแวดล้อมนั้นดูมีความสวยงามแล้วก็ลงตัวนะครับอุตสาหกรรมศิลป์คำว่าอุตสาหกรรมนักเรียนมักจะนึกถึงนะครับเราอาจจะนึกถึงเรื่องของโรงงานนะครับอุตสาหกรรมคือโรงงานอุตสาหกรรมคือสินค้าเพราะฉะนั้นนะครับอุตสาหกรรมศิลป์เนี่ยจึงหมายถึงทัศนศิลป์นะครับที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบหรือว่าผลิตสินค้าและผลิตด้วยลักษณะของเครื่องจักรนะครับผู้ที่จะสร้างสรรค์งานลักษณะนี้เราจะเรียกว่านักออกแบบนะครับหรือว่าอาจจะเรียกว่านักออกแบบผลิตภัณฑ์ก็ได้อันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะครับของอุตสาหกรรมศิลป์ก็เช่นกล้องถ่ายรูปนะครับแล้วก็รถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ในปัจจุบันนี้นะครับมากมายที่มีการผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรมนะครับก็ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมศิลป์ประเภทหนึ่งนะครับศิลปะประยุกต์ประเภทต่อมาครับพาณิชยศิลป์พาณิชย์คำนี้เราจะนึกถึงธุรกิจ นึกถึงการค้านะครับเพราะฉะนั้นคำว่าพาณิชยศิลป์เนี่ยจึงหมายถึงงานทัศนศิลป์นะครับที่สร้างขึ้นเพื่อใช้ในเรื่องของธุรกิจ ใช้ในเรื่องของการค้านะครับเราจะเห็นได้จากโปสเตอร์นะครับประชาสัมพันธ์ป้ายโฆษณานะครับแล้วก็สื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆเช่นนะครับแผ่นพับนะครับปกหนังสือนะครับสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆมากมายอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับงานพาณิชยศิลป์นะครับก็เช่นสื่อสิ่งพิมพ์นะครับ แล้วก็ลักษณะของสื่อโฆษณา หัตถะตัวนี้ถ้าตามความหมายก็จะหมายถึงมือนะครับหัตถศิลป์จึงหมายถึงงานทัศนศิลป์นะครับที่เน้นการผลิตด้วยมือเป็นหลักนะครับสร้างสรรค์เพื่อการใช้สอยนะครับตามขนบธรรมเนียมประเพณีส่วนใหญ่แล้วงานหัตถศิลป์เนี่ยเราจะนึกถึงงานที่ต้องทำด้วยมือนะครับบางคนจะ เรียกแบบทับศัพท์ง่ายๆว่าเหมือนงาน handmade นะครับลักษณะแบบนี้อาจจะเรียกอีกอย่างว่าทัศนศิลป์พื้นบ้านนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า folk art นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างงานหัตถศิลป์นะครับ ก็คือเป็นลักษณะของงานที่ต้องใช้ งานฝีมือหรือว่าลักษณะการผลิตทีละชิ้นนะครับด้วยมือซึ่งแตกต่างจากอุตสาหกรรมศิลป์ที่สามารถผลิตได้จำนวนมากด้วยเครื่องจักรนะครับนี่คือข้อแตกต่างอันนี้คือลักษณะของงานที่เป็นหัตถศิลป์สรุปนะครับ จากคราวที่แล้วที่เราเรียนรู้ไปเกี่ยวกับเรื่องจุดประสงค์ของงานทัศนศิลป์อันนี้เป็นการทวนความรู้เดิมให้กับนักเรียนนะครับตั้งแต่คราวที่แล้วที่เราได้เรียนรู้กันไปร่วมกับครั้งนี้จุดประสงค์ของงานทัศนศิลป์จะมีสองประเภทก็คือ หนึ่ง วิจิตรศิลป์ทวนความรู้นะครับวิจิตรศิลป์ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง จิตรกรรม จิตรกรรมคือการวาดภาพระบายสีลงบนพื้นระนาบนับลักษณะสองมิติต่อมาประเภทที่สองครับของวิจิตรศิลป์ก็คือประติมากรรมประติมากรรมคือลักษณะงานสามมิติการปั้นการหล่อการแกะสลักสถาปัตยกรรมครับสถาปัตยกรรมก็คือ งานทัศนศิลป์ที่ว่าด้วยเรื่องของสิ่งก่อสร้างการออกแบบหรือว่าสิ่งปลูกสร้างนั่นเองต่อมาจุดประสงค์ของงานทัศนศิลป์นะครับประเภทที่สองที่เราเพิ่งเรียนรู้จบกันไปก็คือศิลปะประยุกต์ประกอบไปด้วย หนึ่ง มัณฑนศิลป์นะครับก็คืองานทัศนศิลป์ที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบตกแต่งภายนอกตกแต่งภายในอุตสาหกรรมศิลป์นะครับงานทัศนศิลป์ที่เน้นเรื่องของการผลิตสินค้าสิ่งของจากเครื่องจักรต่อมาครับพาณิชยศิลป์ก็คืองานทัศนศิลป์ที่สร้างสรรค์ขึ้นโดย มุ่งเน้นในเรื่องของการทำการค้าการทำธุรกิจและสุดท้ายก็คือหัตถศิลป์งานทัศนศิลป์ที่เน้นการผลิตด้วยมือ
สวัสดีนักเรียนอีกครั้งนะครับ หลังจากเราดูคลิปกันมาอีกแล้ว คงจะเข้าใจกันประเภทของงานศิลปะแล้วนะครับนักเรียน เห็นตามคลิปแล้วจะรู้แล้ววิจิตรศิลป์มีอะไรมั่งนะครับ จิตรกรรมประติมากรรมประยุกต์ศิลป์อะไรก็คือประเภทของงานตกแต่งภายนอกภายใน อุตสาหกรรมศิลป์หัตถศิลป์ประเภทพวกนั้นนะครับ นักเรียนดูตามคลิปแล้ว น่าจะเข้าใจดีเลย นะถ้าอยากจะรู้ว่านักเรียนจะเข้าใจแบบไหน ก็ลองส่งรูปภาพ ประเภทของงานที่นักเรียนดูในคลิปมาเนี่ยลองลองส่งมาให้มาสเตอร์ดูใน ไลน์ ก็ได้หรือใน Facebook ระดับชั้นที่เรามีอยู่ นะครับเพราะนักเรียนทุกคนรู้รู้รู้หมด นะครับส่งมาได้เลย นะครับ ง่ายๆอ่ะก่อนจะสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันนะครับ เซอร์ขอให้ทุกคน อะไรเขาเรียกอะไร save ตัวเองนะครับตอนนี้อยู่บ้านเรียนออนไลน์กันนะครับ พยายามใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะหลีกเลี่ยง แหล่งชุมชนที่คนหนาแน่นนะครับ ถ้าการรับประทานอาหารก็พยายามรับประทานอาหารกินร้อนช้อนกลาง นะฮะดูแลตัวเอง รักษาสุขภาพตัวเองนะครับให้ห่างไกลโควิดในช่วงนี้เพราะมันรอบนี้มันรู้สึกจะรุนแรงมากนะ น่ากลัวนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใน คลิปหน้าเรื่องต่อไปนะครับโอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย